คูณสี่มาอีกสามร้อยยี่สิบบาท วาย สามตัวมาอีก เจ็ดพันห้าร้อยสิบสอง บาท โอ้โห เอาละครับกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ บอย แอนด์เดอะแก๊ง ครับครับทุกคนครับตอนนี้นะครับเราอยู่ที่หน้าสูตรหรือว่าโปรแกรมสแกนสล็อตนะทุกคนและเกมที่ผมจะมาเล่นในวันนี้นะครับก็คือสล็อตมาจองเวที่มีอัตราชนะ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ โอ้โหถือว่าน่าเล่นน่าลุ้นน่าลองมากๆเลยนะเอาละครับถ้าทุกคนพร้อมแล้วก็ไปลุยกันเลยดีกว่าครับไป โอเคทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่หน้าเกมของสล็อตมาจองเวนะครับผมแน่นอนครับผมคือแบบนี้นะมาจองเวหรือว่าเส้นทางมาจองนั่นเองนะครับเกมนี้เป็นเกมของค่ายสล็อต pg นะทุกคนซึ่งถือว่าเป็นเกมที่โอเคเลยใช้ได้เลยนะครับใครชอบแบบเก็บตัวคูณไปเรื่อยๆนะแนะนำเลยครับผมสำหรับเกมนี้สล็อตมาจองเวนะทุกคนครับผมสำหรับคุณผู้ชมที่สนใจอยากจะรับสูตรหรือว่าโปรแกรมสแกนสล็อตที่ผมใช้อยู่นะครับรวมถึงสนใจอยากจะเล่นเกมค่ายเดียวกับผมนะครับก็สามารถคลิกมาได้ที่ลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับทุกคนอ่าก่อนจะไปรับชมเกมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเอาไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่อง บอย แอนด์ แก๊ง นะทุกคนโอเคผมเดี๋ยวเราไปดูเกมกันเลยดีกว่านะครับ โอ้โหจังหวะนี้สี่สิบบาทวายหนึ่งตัวโอ้โหหนึ่งร้อยสี่สิบบาทวายหนึ่งตัวอีกแล้วคูณหกมาอีกเจ็ดสิบสองบาทนะทุกคนคูณสิบว่ายังไงโอ้โหมาอีกหกสิบบาทเบาไปนิดนึงครับโอ้ยทุกคนถือว่าสวยงามใช้ได้เลยดีกว่านะครับผมโอ้โหสวยๆอ่าต้องแบบนี้ผมวันนี้ทุนประมาณสี่ร้อยบาทนะทุกคนเรามาลุ้นกันครับผมว่าสูตร เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นี้มันจะไปได้ถึงขนาดไหนนะครับแล้วเราจะได้กำไรหรือเปล่าต้องติดตามรับชมให้จบนะทุกคน โอเคครับผมจังหวะนี้ วาย สองตัวคูณสี่มาอีกสี่สิบแปดบาทคูณหกว่ายังไงครับผมโอ้โหมาอีกหนึ่งร้อยยี่สิบบาท วาย หนึ่งตัวคูณสิบมาอีกห้าสิบบาทครับผมไหลหรือเปล่ามาอีกสิบบาทคุณผู้ชมโอ้โหเบาเกินไหลมาโอ้โห โอ้ทุกคนเบานะครับแต่ก็ยังว่านะครับเพราะว่าเราเบ็ดสิบบาทด้วยนะทุกคนเป็นเงินรางวัลก้อนโตหรือว่า big win นะครับที่สองร้อยสี่สิบบาทจังหวะนี้สวยๆ ไปครับผมลุยกันต่อทุกคน โอ้โหจังหวะนี้ไม่ไหลด้วยนะครับแค่สองบาทเท่านั้น โอ้ยยังไงครับเนี่ยจะถึงพันหรือเปล่าคุณผู้ชมวายหนึ่งตัวโอ้โหวายมันไปอยู่ไกลเกินนะครับผม <laughs> โอเคเงินรางวัลรวมของเราห้าร้อยเก้าสิบสี่บาทนะทุกคนถือว่าโอเคใช้ได้นะครับเพราะว่าเบ็ดสิบบาทแล้วก็ บางทีก็ไม่ได้หวังนะทุกคนว่ามันจะแตกแบบเยอะแยะนะครับเพราะว่าอย่างว่านะครับเพราะว่าเบ็ดน้อยก็ต้องทำใจนิดนึงนะทุกคนก็เขาเรียกว่าอะไรดีเราต้องค่อยๆเก็บไปทีละนิดทีละน้อยนะครับโอเคไหนๆก็ไหนๆแล้วผมขยับเบ็ดไปแล้วนะทุกคนเป็นสี่สิบบาทนะครับโอ้ยใครแบบ ไม่มีเทคนิคการเดินเบ็ดก็สามารถลองนำเอาไปใช้ดูได้นะทุกคนสำหรับการเดินเบ็ดแบบนี้นะโอเคผมจังหวะนี้ห้าสิบหกบาทครับผมคูณสามโอ้โหสี่ร้อยแปดสิบบาทวายสองตัวมาอีก สองพัน กับอีกห้าสิบบาทคุณผู้ชมสวยๆวายหนึ่งตัวโอ้โห ใช้ได้ครับผมใช้ได้ สองพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทนะทุกคน โอเคผมไปอย่างรวดเร็วกันเลยดีกว่านะครับ โอ้ยดูทุกคนหน้าสวยมากๆนะครับ ถ้าตัวอักษรจีนที่มีสีแดงแล้วก็สีฟ้าเข้าเนี่ยผมบอกเลยว่าบันเทิงเริงรมมากๆเลยนะ โอ้ยใครเคยเล่นเกมนี้บ้างครับ ถ้าเคยเล่นพิมพ์บอกกันหน่อยนะทุกคนแล้วกำไรดีหรือเปล่านะครับ พิมพ์บอกกันได้ที่ใต้คอมเมนต์คลิปนี้ได้เลยนะครับ โอเคลุยกันต่อครับผมทุกคนจังหวะนี้โอ้โห scatter เลยเฉย เหลือโอกาสสองช่องครับผมจะมาหรือเปล่าสำหรับ free game หรือว่า free spin นะทุกคน ยังไงครับผมยังไงโอ้โห หมาครับผมถือว่าสวยงามมากๆเลยนะทุกคน โอ้ยสิบสองการหมุนฟรีครับผมจัดมาครับผมสำหรับสล็อตมาจองเว โอ้ยสวยๆเลยนะสิบสองครั้งนะทุกคนสำหรับ free spin ของเรานะครับ โอ้ยไปแล้วผมผ่านไปอย่างรวดเร็วจะรอดหรือเปล่าจะเกลือหรือเปล่าคุณผู้ชมคูณสี่โอ้โหมาอีกหกสิบสี่บาทครับผม วาย หนึ่งตัวมาอีกยี่สิบสี่บาท วาย หนึ่งตัวคูณสิบมาอีกสี่ร้อยบาทนะทุกคนไหลหรือเปล่าครับผมโอ้โห น่าเสียดายมากๆเลยนะทุกคนปีไปที่ห้าร้อยยี่สิบบาทโอ้โหจังหวะนี้มีโอกาสฟรีสอนฟรีครับผมจัดมา โอ้โหผ่านไปแล้วคุณผู้ชมหนึ่งช่องนะครับเหลืออีกสองช่องสองช่อง โอ้ยมาหรือเปล่ามาหรือเปล่ามาหรือเปล่าโอ้โหทุกคนไม่มาครับผมแปดบาทจังหวะนี้คูณสี่มาอีกสามร้อยยี่สิบบาท วาย สามตัวมาอีก เจ็ดพันห้าร้อยสิบสอง บาทโอ้โห จัดโคตรหนักโคตรเต็มคุณผู้ชมอ่ามันต้องแบบนี้มันต้องแบบนี้ <laughs> สวยงามสุดๆไปเลยครับผมโอ้โหมาดอกนี้สบายใจแล้วผมวันนี้ <laughs> สวยงามมากๆคุณผู้ชมเดี๋ยวผมรอสรุปยอดสักครู่นะครับปล่อยให้ตัวเลขมันไหลไปครับผมปล่อยให้มันไหลไปคุณผู้ชม โอ้ยจัดหนักมากๆครับผมนี่คือเสน่ห์ของมาจองเวนะครับหรือว่าเกมสไตล์เก็บตัวคูณนั้นทุกคนปิดไปที่ เจ็ดพันแปดร้อยสี่สิบ บาทเป็นเงินรางวัลก้อนโตระดับซูเปอร์โอ้ยแจ่มแมวครับผม ไปผมลุยกันต่อนะทุกคนจังหวะนี้สองร้อยสี่สิบบาท วาย หนึ่งตัวคูณหกมาอีกยี่สิบสี่บาทครับผมคูณสิบว่ายังไงคุณผู้ชมโอ้โหจังหวะนี้สองร้อยเจ็ดสิบสองบาทครับผมอ่ามาครับผมลุยกันต่อนะทุกคนเหลือสี่ครั้งครับ สามครั้งคุณผู้ชมยังไงต้องมาแล้วไหมโอ้โหเหลือสองครั้งยังไงมาหน่อยจังหวะนี้ยี่สิบสี่บาทครับผมโอ้โหมาอีกสิบหกบาทคุณผู้ชมคูณหกโอ้โหน่าเสียดายมากๆครับผมลุยกันต่อเลยนะ โอ้การหมุนฟรีครั้งสุดท้ายไม่มาคุณผู้ชมน่าเสียดายแต่ว่าถือว่าจัดหนักให้แล้วนะ แปดพันหกร้อยเจ็ดสิบสอง บาทนะครับสำหรับเงินรางวัลรวมของเราคุณผู้ชมสวยๆ แจ่มแมวมากๆผมวันนี้ทุนสี่ร้อยบาทนะทุกคนบวกมาถือว่าใช้ได้เลยนะครับ
好歹让我吃一个嘛。
บวกมาประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทนะถือว่าแจ่มแมวสำหรับสูตร เก้าสิ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็สำหรับคุณผู้ชมที่สนใจอยากจะรับสูตรหรือว่าโปรแกรมสแกนสล็อตที่ผมใช้อยู่เนี่ยนะครับรวมถึงสนใจอยากจะเล่นเกมค่ายเดียวกับผมนะทุกคนก็สามารถคลิกมาได้ที่ลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับโอเคทุกคนก่อนที่เราจะจากลาลาจากกันไปนะครับ
大家小心，我进牌。
ผมก็ต้องขอฝากทุกคนนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเอาไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่อง บอย แอนด์เดอะแก๊ง นะทุกคนวันนี้ผม บอย แอนด์เดอะแก๊ง ก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนแล้วนะครับสวัสดีครับ